เมื่อวันที่ 26 มกราคม 1700 เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นอกชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยวัดความรุนแรงได้ 9 ริกเตอร์ ซึ่งจัดอยู่ใน 10 แผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ แผ่นดินไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ และเปลี่ยนแนวชายฝั่งไปตลอดกาลตั้งแต่บริติชโคลัมเบียตอนใต้ ลงมาจนถึงแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ เมื่อครั้งนั้น พื้นที่ดังกล่าวไม่มีผู้คนอาศัยอยู่มากนัก แต่ด้วยการวิจัยอันชาญฉลาด นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถระบุได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นได้อย่างแน่ชัด โดยดูจากบันทึกทางธรณีวิทยาเก่า วงปีของต้นไม้ และแม้แต่ประวัติศาสตร์บางส่วนจากญี่ปุ่น ในวันเดียวกับที่เกิดแผ่นดินไหว คลื่นสึนามิขนาดใหญ่ยังพัดถล่มชายฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่นอีกด้วย เป็นเวลานานที่ไม่มีใครเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน แต่ในช่วงทศวรรษ 1980 และ 1990 นักวิจัยได้ค้นพบว่า คลื่นสึนามิในญี่ปุ่น เกิดจากแผ่นดินไหวในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ พวกเขายังสามารถระบุวันที่แน่นอนได้ นั่นก็คือวันที่ 26 มกราคม คริสตศักราช 1700 พวกเขายังพบต้นไม้เก่าแก่ในวอชิงตันชายฝั่งที่ล้มตายไปทั้งหมดในช่วงฤดูหนาวของปีคริสตศักราช 1700 ซึ่งตรงกับเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวพอดี แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดจากเขตการมุดตัวของเปลือกโลกแคสเคเดีย ซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่แผ่นเปลือกโลกฮวนเดฟูกาเลื่อนไปอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ รอยเลื่อนนี้ทอดยาวประมาณ 1,126 กิโลเมตร ตั้งแต่เกาะแวนคูเวอร์ตอนเหนือในบริติชโคลัมเบีย ไปจนถึงแหลมเมนโดซิโนในแคลิฟอร์เนีย แรงกดจากแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และรุนแรงอีกครั้งจะเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันนี้ ซึ่งก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณได้ว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยเพียงใด โดยดูจากบันทึกทางธรณีวิทยา การเกิดคลื่นสึนามิในอดีต และสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงระดับพื้นดิน นักวางแผนฉุกเฉินได้เตรียมการสำหรับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งต่อไป โดยมักเรียกเหตุการณ์นี้ว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแผ่นดินไหวในเขตการมุดตัวของเปลือกโลกแคสเคเดียจะเกิดขึ้นทุกๆ 200 ถึง 1,000 ปี และเนื่องจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อกว่า 300 ปีที่แล้ว จึงมีแนวโน้มว่าภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือจะต้องเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้ง หากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น คาดว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้จะรุนแรงเท่ากับเมื่อปี 1700 แต่ครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้คนราว 15 ล้านคน ความเสียหายจะรุนแรงมาก อาคารบ้านเรือนจะพังทลาย ถนนและรันเวย์จะแตกร้าว และสะพานจะพังทลาย การสื่อสารเข้าออกพื้นที่จะถูกตัดขาด แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ แผ่นดินไหวครั้งนี้จะก่อให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ ที่อาจซัดเข้าชายฝั่งวอชิงตันในเวลาเพียง 10 นาที ไม่ใช่เรื่องของว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่เป็นเรื่องของเมื่อไหร่ที่เขตการยุบตัวของเปลือกโลกแคสเคเดียจะแตกออก เมื่อเกิดขึ้นจะเป็นภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดที่สหรัฐเคยเผชิญมา เลวร้ายกว่าพายุเฮอริเคนแคทรีนาหรือพายุซูเปอร์สตอร์มแซนดี้ซะอีก พายุจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่ทางใต้ของบริติชโคลัมเบีย ไปจนถึงออริกอนและแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ นั่นหมายความว่าผู้คนหลายล้านคนจะได้รับผลกระทบ แฟร์ไชลด์ถือเป็นพื้นที่สำรองสำหรับการรับมือกับเหตุการณ์หลังแผ่นดินไหว โดยสนามบินนานาชาติแกรนด์เคาน์ตี้ในโมเสสเลกเป็นพื้นที่หลักสำหรับผู้ที่รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิครั้งแรก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเลวร้ายพอๆกัน ตามมาด้วย aftershock และการคมนาคมขนส่งจะยุ่งเหยิง ถนนจะได้รับความเสียหายหรือถูกปิดกั้นทั้งหมด สนามบินจะปิดให้บริการ และสะพานบนเส้นทางหลักส่วนใหญ่ เช่นทางหลวงระหว่างรัฐหมายเลข 5 จะได้รับความเสียหาย ซึ่งหมายความว่าแหล่งอาหารและน้ำจะถูกตัดขาด และจะลำบากอย่างยิ่งที่ความช่วยเหลือจะเข้ามาหรือผู้คนจะหลบหนี ท่อส่งก๊าซก็อาจได้รับความเสียหายเช่นกัน และการซ่อมแซมอาจใช้เวลาหลายวันในพื้นที่ชายฝั่ง ไปจนถึงหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนในพื้นที่ชายฝั่ง ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในระยะทาง 160 กิโลเมตรจากชายฝั่งทั่วทั้งแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ และน้ำอาจจะไม่ไหลเป็นเวลา 3-7 เดือน ระบบโทรคมนาคมอาจหยุดทำงานเป็นเวลา 2-3 เดือน ในพื้นที่แปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ 阿拉สกา และบางส่วนของเอเชียตะวันออก ข่าวดีสำหรับรัฐวอชิงตันตะวันออกก็คือ รัฐจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์เลวร้ายที่สุดได้เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากมีแนวป้องกันธรรมชาติ ระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออกของรัฐ คลื่นสึนามิอาจซัดถล่มช่องเขาแม่น้ำโคลัมเบีย แต่จะสูญเสียพลังงานอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีสันทรายใต้แม่น้ำ เทือกเขาคาสเคดจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวได้มาก ดังนั้นฝั่งตะวันออกจะไม่รู้สึกถึงผลกระทบรุนแรงมากนัก และเนื่องจากรัฐวอชิงตันตะวันออกจะไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากเท่าไหร่ จึงต้องขึ้นอยู่กับรัฐวอชิงตันที่จะรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นภายหลังแผ่นดินไหว ซึ่งหมายถึงการช่วยเหลือรัฐวอชิงตันตะวันตก รับผู้ลี้ภัยจากพื้นที่ที่ถูกทำลาย และจัดส่งสิ่งของจำเป็นไปยังที่ที่พวกเขาต้องการ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ 8.0 ถึง 9.0 ริกเตอร์มาแล้วหลายครั้ง เช่นแผ่นดินไหวที่ชิลีในปี 1960 แผ่นดินไหวที่阿拉สกาในปี 1964 แผ่นดินไหวสุมาตราในปี 2004 แล้วก็แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นในปี 2011 แผ่นดินไหวประเภทนี้สามารถทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนได้เป็นเวลา 6-10 นาที ซึ่งถือว่านานมากๆสำหรับแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวประเภทนี้มีความรุนแรงมากเนื่องจากเกิดขึ้นใกล้พื้นผิวโลก ดังนั้นจึงไม่ใช่แผ่นดินไหวแบบฉับพลัน แต่เป็นแผ่นดินไหวแบบยาวนานและรุนแรง สามารถสร้างความเสียหายได้มาก หากเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิที่แคสเคเดียในวันพรุ่งนี้ อาจจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 13,800 ราย และอาจมีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ 107,000 ราย มูลค่าทางเศรษฐกิจในวอชิงตัน ออเรกอน และแคลิฟอร์เนีย อาจสูงถึง 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากจะเปรียบเทียบตัวเลขนี้กับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆอื่นๆ แผ่นดินไหวในชิลีเมื่อปี 1960 ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,650 ราย แผ่นดินไหวใน阿拉สกาเมื่อปี 1964 ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 140 ราย แผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิที่สุมาตราเมื่อปี 2004 ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 280,000 ราย และแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิที่ญี่ปุ่นเมื่อปี 2011 ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 20,000 ราย เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทราบถึงอันตรายจากรอยเลื่อนแคสเคเดีย แต่ถึงแม้จะมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างแน่ชัด ว่าจะต้องทำยังไงเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้น หลังจากเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิ พื้นที่นอกเขตภัยพิบัติจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้มากนัก เนื่องจากถนนหนทางและสนามบินจะพังทลาย ทรัพยากรต่างๆจะมีจำกัด เราจะรับมือกับภัยพิบัติประเภทนี้และผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างไร เรายังไม่มีคำตอบทั้งหมด ตอนนี้เรามาดูโซนการมุดตัวของเปลือกโลกแคสเคเดียกันก่อน ซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่ทอดยาวจากเกาะแวนคูเวอร์ ไปยังแหลมเมนโดซิโนในรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตร โดยอยู่ห่างจากชายฝั่งออกไปประมาณ 150 กิโลเมตร ดูเหมือนแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวไปใต้แผ่นอื่นอย่างช้าๆ เมื่อแผ่นเปลือกโลกอยู่ใกล้พื้นผิวโลกมาก ลึกประมาณ 29 กิโลเมตรหรือต่ำกว่า แผ่นเปลือกโลกจะติดเนื่องจากแรงเสียดทานคล้ายกับการดันหินสองก้อนเข้าหากัน เมื่อเวลาผ่านไป แรงเสียดทานจะสร้างแรงกดดันมหาศาล เมื่อแรงกดดันเพิ่มสูงเกินไป แผ่นเปลือกโลกจะเลื่อนไถลส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง แผ่นดินไหวนี้เรียกว่าแผ่นดินไหวแบบเมกะทรัสและอาจรุนแรงมาก ใต้บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกเกาะอยู่ มีโซนที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ช้ามาก ประมาณไม่กี่นิ้วทุกๆ 2-3 เดือน การเคลื่อนตัวช้าๆนี้ช่วยคลายแรงกดดันบางส่วน แต่ก็สร้างแรงกดดันเพิ่มขึ้นบนส่วนของรอยเลื่อนที่ยังคงเกาะอยู่ด้วย ซึ่งหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไป จะเพิ่มโอกาสในการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่เหล่านี้เรียกว่าแผ่นดินไหวในโซนการมุดตัวครั้งใหญ่ ซึ่งอาจรุนแรงกว่า 8.5 ริกเตอร์ แผ่นดินไหวแบบเมกะทรัสเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้น แผ่นดินไหวเหล่านี้อาจมีความรุนแรงถึง 9.0 ริกเตอร์ ซึ่งถือว่ารุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ หากจะพูดให้เห็นภาพ แผ่นดินไหวขนาด 9.0 ริกเตอร์ จะปลดปล่อยพลังงานออกมามากกว่าแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ถึง 1,000 เท่า และมากกว่าแผ่นดินไหวขนาด 5.0 ถึง 1 ล้านเท่า แผ่นดินไหวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อมีแรงกดดันจำนวนมาก เกิดขึ้นที่ส่วนหนึ่งของรอยเลื่อนที่ล็อกไว้ ซึ่งหมายความว่าแผ่นเปลือกโลกไม่สามารถเคลื่อนผ่านกัน เมื่อแรงกดดันนั้นสูงเกินไป รอยเลื่อนก็จะแตกในที่สุด ทำให้พลังงานที่สะสมไว้ทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมาในครั้งเดียว เขตการมุดตัวของเปลือกโลกแคสเคเดียมีความยาวมาก ดังนั้นหากเกิดการแตกออกในคราวเดียว อาจก่อให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาพื้นที่แห่งนี้ และพบว่าบริเวณใต้พื้นผิวประมาณ 29 กิโลเมตรนั้น รอยเลื่อนถูกล็อกไว้อย่างสมบูรณ์ แผ่นเปลือกโลกในบริเวณนั้นไม่ได้เลื่อนผ่านกัน แต่เมื่อลึกลงไป แผ่นเปลือกโลกจะเริ่มเลื่อนอย่างนุ่มนวลขึ้น ทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อยลง ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญ เพราะช่วยให้เราทราบได้ว่าแรงเครียดที่เกิดขึ้นในเขตการมุดตัวดังกล่าวนั้นมากเพียงใด และอาจนำไปสู่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในที่สุดได้อย่างไร